แซนวิศาพัชแฉหมดเปลือกทนายดังเคยวางแผนโยนความผิดให้คดีแตงโมหวังแค่ให้เรื่องจบปล่อยให้รอจนตกเป็นจำเลยสังคมข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่กองบังคับการปราบปรามนายวิสาพัชมโนมัยรัตน์หรือแซนกล่าวถึงกรณีทนายคนดังที่กำลังตกเป็นกระแสในสังคมขณะนี้ว่าในวันที่เกิดเหตุนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมพลัดตกเรือนั้นหลังจากเกิดเหตุทนายชื่อดังได้มีการติดต่อเข้ามาหาทางนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอและมีการได้บอกว่าอย่าเพิ่งไปหาตำรวจให้รอทนายคนดังกล่าวก่อนและมีการนัดเจอพูดคุยกันระหว่างนายตนุพัฒน์นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตและทนายซึ่งทนายคนดังกล่าวมาช้ามากเนื่องจากทนายมีธุระที่จังหวัดนครราชสีมาจึงทำให้กลุ่มคนบนเรือไปหาตำรวจช้าและตกเป็นจำเลยสังคมซึ่งตนมาทราบในภายหลังว่าทนายคนดังกล่าวมีการแนะนำวิธีแนวทางสำหรับคดีดังกล่าวว่าจะต้องมีคนผิดในเรื่องนี้ซึ่งไม่อิงตามข้อเท็จจริงแต่กลับชี้นำว่าต้องโยนไปให้คนใดคนหนึ่งซึ่งคนนั้นก็คือตนที่อยู่ท้ายเรือนายวิสาพัชกล่าวต่อว่าทางนายตนุพัฒน์และนายไพบูลย์จึงตัดสินใจไม่ให้ทนายคนดังกล่าวทำคดีนี้เนื่องจากไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอแนะเมื่อทนายกลับไปหลังจากที่คุยกันก็มีการไปโพสต์เฟซบุ๊กว่าไม่รับทำคดีให้คนบนเรือแต่ข้อเท็จจริงคือคนบนเรือไม่ได้ให้ทนายคนดังกล่าวทำคดีและทนายก็ได้ไปทำคดีให้กับคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามคนบนเรือทั้งหมดและยังมีการพูดให้ประชาชนคอยติดตามในเรื่องที่ทนายแต่งขึ้นมาเพื่อกระแสสังคมจะได้เอ็นเอียงไปทางทนายเพื่อผลประโยชน์ทำให้ไม่มีผลดีต่อพวกตนทั้งนี้พวกตนมีข้อมูลหลักฐานขณะพูดกับทนายพูดคุยเสนอแนะวิธีดังกล่าวและพวกตนก็เคยให้การเรื่องนี้กับทางตำรวจไปแล้วซึ่งก็อยู่ในสำนวนคดีทั้งหมดตนรู้สึกว่าทำแบบนี้ก็ได้เหรอเป็นทนายควรต้องทำคดีไปตามหลักฐานข้อเท็จจริงไม่ใช่ทำแบบนี้ง่ายกว่าจบง่ายกว่ามีทนายแบบนี้ด้วยเหรอส่วนกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนายวิสาพัชได้โพสต์ ไอ จี Story ระบุว่าทนายคนดังวงเล็บมากบอกว่าเขาให้โดยเสน่หาเอิ่มเอาอะไรมามั่นอะแค่ที่เขาให้เดือนละสามแสนกล้ารับก็นับว่าสุดๆแล้วนะคุณคิดว่าศักยภาพคุณถึงราคานั้นวันนั้น ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า ให้พวกเรารอคุณกลับมาจากโคราชจนเกือบค่ำเลยตกเป็นจำเลยสังคมวันนี้บางอ้อคุณคงจำเป็นต้องหาเงินเพื่อมาซื้อของแบรนด์เนมไปใส่โหนกระแสสินะเรื่องนี้นายวิสาพัชกล่าวว่าที่ตัดสินใจโพสต์ก่อนจะลบไปเพราะว่าในสตอรี่มีการแท็กทนายตุ้ยทางทนายจึงได้บอกให้ลบดีกว่าเมื่อถามว่าได้มีการพูดคุยกับคนบนเรือหรือไม่หลังจากมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้นายวิสาพัชไม่ได้ตอบคำถามเพียงแต่กล่าวว่าในที่สุดความยุติธรรมก็มีอยู่บนโลกนี้จริงๆคนทำดีได้ดีคนทำชั่วจะได้อะไรส่วนตกใจหรือไม่กับการที่ทนายคนดังถูกกล่าวหา นายวิสาพัชกล่าวว่าไม่ตกใจเพราะคนเราทำอะไรก็ได้รับผลแบบนั้นเพราะหากทนายคนดังกล่าวทำดีก็คงไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรในสิ่งที่เขาถูกกล่าวหาเช่นเดียวกับตอนนั้นที่ตนถูกกล่าวหาซึ่งตอนนั้นตนก็ไม่เคยกลัวเพราะตนก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเมื่อถามว่าเชื่อหรือไม่ว่าทนายคนดังกล่าวได้รับเงินมาเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทนายวิสาพัชระบุว่าพี่ว่าเขาน่าเสน่หาขนาดนั้นหรือไม่แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของตนจึงไม่อยากก้าวล่วงทั้งนี้ยอมรับว่าตนโกรธในเรื่องที่เคยถูกกระทำโดยตนออกมาพูดในวันนี้นับเป็นการร่วมจองกฐินทนายคนดังกล่าวเนื่องจากช่วงนี้ทนายคนนี้มีเรื่องเข้ามาเยอะอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้มีคนฟังสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนมากขึ้นเพราะในวันนั้นออกมาเล่าอย่างไรก็ไม่มีคนสนใจและไม่มีใครเชื่อขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ